บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า ล่าสุดทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ออกมาประกาศแจ้งอัปเดต วันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคม หกห้า ทั้งเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และวงเงินสำหรับใช้ซื้อของหรือว่าใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน เดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปเป็นวันที่เลยนะครับ เริ่มจากวันที่หนึ่งพฤษภาคม หกห้า ก็จะมีวงเงินโอนเข้าบัตรในส่วนของวงเงินซื้อสินค้า ของกินของใช้กับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้คนละ สองร้อย และ สามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ ต่อมาก็คือวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ได้คนละ ห้าร้อย บาท ทั้งในส่วนของรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขส.นะครับ ก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดินทางแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้วงเงินคนละ ห้าร้อย บาท อยู่ต่างจังหวัดก็ใช้รถที่วิ่งต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพก็ใช้กับรถที่วิ่งในกรุงเทพ และอีกส่วนหนึ่งสำหรับวงเงินที่จะโอนเข้าบัตรในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ก็คือเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ได้คนละ สี่สิบห้า บาทถึง หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซนี้นะครับ ก็จะได้รับ สี่สิบห้า บาทถึง หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ สาม เดือน นะครับ นี่เป็นสามกลุ่มหลักๆที่วงเงินจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม หกห้า เลยนะครับ ก็คือวงเงินซื้อของ วงเงินค่าเดินทาง และวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม ก็นำบัตรไปใช้สิทธิ์ได้เลยตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม หกห้า รายการถัดไปนะครับ จะมีเงินเข้าในวันที่สิบห้าพฤษภาคม หกห้า อันนี้เป็นในส่วนของท่านผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับ เป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน ได้รับคนละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ คือผู้สูงอายุที่รายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับคนละ หนึ่งร้อย บาท และผู้สูงอายุที่รายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็จะได้รับคนละ ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้เงินพิเศษผู้สูงอายุสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ เอาบัตรไปกดเป็นเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย หรือบางท่านไม่อยากกดเงินสดก็นำบัตรไปรูดซื้อของก็ได้ตามที่ท่านสะดวกนะครับ อันนี้เงินเข้าบัตรวันที่ สิบห้า พฤษภาคม รายการถัดไปนะครับ เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยจะมีวงเงินเข้าบัตร สอง รายการนะครับ ก็คือ หนึ่ง เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในเดือนเมษายนนะครับ หนึ่ง ครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ ก็คือถ้าในเดือนเมษายน บ้านของท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า เป็นจำนวนตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท อย่างสมมติในเดือนเมษายนค่าไฟ สามร้อย บาทนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินเข้าบัตร สิบแปด พฤษภาคม สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ถึงจะได้รับสิทธิ์ในแต่ละเดือนสำหรับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ซึ่งเงินเข้า สิบแปด พฤษภาคมค่าไฟฟ้า สามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกนะครับ แต่ถ้าเกิดในเดือนเมษายนท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า ก็จะไม่มีเงินโอนเข้าบัตรในส่วนของเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า เนื่องจากเดือนเมษายนท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์ไปนะครับ เอ่อ ถ้าสิ้นเดือนเมษายนนะครับ มีบิลค่าไฟมาท่านจ่ายเองไปตามปกติก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลการใช้ไฟไปที่กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังดูข้อมูลการใช้ไฟบ้านของท่าน ถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท เดือนเมษายน ก็จะโอนเงินเข้าบัตรให้ท่านในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า แต่ถ้าเดือนเมษาใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ก็จะเป็นอย่างนี้ไล่เรียงกันไปทุกเดือนนะครับ หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ส่วนบ้านไหนที่มีสมาชิกในบ้านเนี่ยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้านะครับสามารถไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ได้นะครับก็ไปลงทะเบียนที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่านหรือว่าจะลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ก็ได้นะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถ้าอยู่ในส่วนของไฟฟ้ากองทัพเรือก็ไปติดต่อที่กิจการไฟฟ้ากองทัพเรือในพื้นที่ของท่าน รายการช่วยเหลือถัดไปที่เงินโอนเข้า สิบแปด พฤษภาคมเช่นเดียวกันก็คือเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา หลักเกณฑ์เหมือนค่าไฟฟ้านะครับก็คือหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับในเดือนเมษายนที่ผ่านมาถ้าท่านใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยบาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า ก็สามารถเอาบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย นะครับก็ บิลค่าน้ำมาสิ้นเดือนเมษายนหรือว่าบิลมาต้นเดือนพฤษภาคมท่านก็จ่ายเองไปตามปกติก่อนจากนั้นทางการประปาจะส่งข้อมูลการใช้น้ำไปที่กระทรวงการคลังนะครับถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินเข้าบัตรให้ท่านในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์เช่นเดียวกับค่าไฟฟ้านะครับบ้านไหนถ้ายังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้และมีสมาชิกในบ้านคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้นะครับก็ไปติดต่อลงทะเบียนที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่านหรือว่าจะลงทะเบียนทางระบบออนไลน์นะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์การประปานครหลวงถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค และวันถัดไปที่จะมีเงินโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า นะครับอันนี้เป็นวงเงินพิเศษเงินช่วยเหลือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษสองร้อยบาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า ก็สามารถไปกดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันสำหรับเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นอกจากนี้นะครับในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังได้รับสิทธิพิเศษในส่วนของส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มของทางปตท.หรือว่าก๊าซของทาง พี ที นะครับกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถนำบัตรไปซื้อก๊าซ ปตทหรือว่าก๊าซ พี ที กับร้านที่ร่วมโครงการก็จะได้รับส่วนลดอีกคนละหนึ่งร้อยบาทในเดือนพฤษภาคม หกห้า นี้ครับ